ต่อไปเป็นการนับจังหวะตัวดำเคาะสี่เคาะสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
โน้ตตัวดำสี่เคาะสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ตัวดำสี่เคาะสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ต่อไปเป็นโน้ตอะไรคาเบตหนึ่งชั้นสามสี่
หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่
โอเค ต่อไปเป็นโน้ตคาเบตอะไร
โน้ตคาเบตสองชั้น
สามสี่
หนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และและและหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่
คราวนี้เคาะจังหวะโน้ตคาเบตสองชั้นแบบไวๆสามสี่
หนึ่งและและและสองและและและสามและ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 สี่และและและหนึ่งและและและสองและและและสามและและและสี่และ
โอเค ขอบคุณมาก ต่อไปเป็นโน้ตตัว เขาเรียกว่าโน้ตตัวกลม สมมติเรากำหนดจังหวะให้สี่เคาะโน้ตตัวกลมสี่สามสี่ หนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่โน้ตตัวกลมมีสี่จังหวะสี่เคาะใช่ไหมสมมติมีสี่เคาะใช่ไหมให้เราลองโน้ตเช่นคำว่าโดก็โดตัวเดียวเท่ากับสี่เคาะสามสี่ ตา เอาไปเริ่มใหม่สามสี่โด โอเคเนาะ